ว้าว นี่คือคากินะคะ ฝีมือลูกชายค่ะทุกคน <laughs> ตุ๋นคากินะคะ ครั้งก่อนก็ตุ๋นขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นขาใหญ่ค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นคากิของส่วนขานั้นนะคะ ก็เก็บแช่เอาไว้นะคะ ในวันนี้ก็ได้เลิกงามยามก็ตุ๋นคากิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินมื้อเย็นวันนี้นะคะสองคนกับลูกชายค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ ลูกชายกำลังทำอีกเมนูหนึ่งก็คือไก่ค่ะทุกคน แต่รักจังไม่กินไก่ กินแต่คากินี่พอกินได้อยู่นะคะ ทุกคน นี่มื้อเย็นนะคะ ทานที่บ้านกันสองคนกับลูกชายค่ะ คากิคากิกินคากิด้วยกันนะคะ ทุกคน ดูซิน่ากินไหมคะ นี่ก็คือหนึ่งขานะคะของคากินะคะ ก็พอมีเนื้อกรุบๆนะคะ ชอบกินคากิไหมเอ่ย กินคากิกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะจะมีรักจังจะกินกับเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูนะคะว่าเครื่องเคียงที่รักจังจะกินกับคากิคือไปกินที่สเต็กนะคะ ร้านสเต็กพอดีเขาใส่เครื่องเคียงอันนี้ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน มาดูนะคะว่ารักจังจะกินกับอะไร และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูของลูกชายนะคะ เรียกไก่นิวโอรีน ถูกไหม <laughs> ไก่นิวโอรีน เดี๋ยวจะเรียกไม่ถูกนะคะ ทำด้วยฝีมือของลูกชายเองค่ะ นี่ทำนี่เขากินคนเดียวนะคะ รักจังไม่ได้กินด้วย เพราะว่าไม่กินเนื้อไก่ค่ะ ส่วนตรงนี้คากิเดี๋ยวจะเอาเครื่องเคียงมากินกับคากินะคะ ตรงนี้ยกให้ลูกชายคนเดียวเลย และนี่ก็จานของรักจังเองค่ะทุกคน มีข้าว มีคากิ แล้วก็มีแอปเปิ้ล <laughs> ทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมต้องมีแอปเปิลด้วย เพราะว่ารักจังไปกินสเต็กร้านหนึ่งนะคะทุกคน ปกติเราไปกินสเต็กก็จะมีแต่เนื้อสเต็กแล้วก็เป็นมันฝรั่งทอดถูกไหม แต่ปรากฏว่าร้านนั้นมีทั้งข้าว มีทั้งแทนที่จะเป็นมันฝรั่งทอดกับเป็นแอปเปิลกับแตงโมเป็นเครื่องเคียงค่ะทุกคน รักจังทานแล้วติดใจในรสชาติมากๆเลย เพราะปกติรักจังก็ไม่ทาน ไม่ชอบทานมันฝรั่งทอดอยู่แล้วไปทานสเต็กทีไรไม่เคยทานเลยค่ะทุกคน ปรากฏว่าร้านนี้เขามีแอปเปิลเป็นเครื่องเคียงกับแตงโมทำให้รักจังติดใจในรสชาติเลยค่ะ แล้วก็เลยลองมาทำทานเองที่บ้านในวันนี้ค่ะทุกคน แต่รักจังเพิ่มน้ำพริกปลาดุกฟูนะคะ แทนซอสนะคะทำให้รสชาติกินกับคากิไม่เลี่ยนค่ะทุกคน ลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ